สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญพระพุทธปฏิมากรวัดเทพศิรินทร์ออกปีพ.ศ. 2482บล็อกเลข2มีกากมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยบล็อก2มีกากเนี่ยราคาจะถูกกว่าบล็อก2ไม่มีกากนะครับผมจะเป็นเนื้อเงินนะครับมูลค่าตลาดราคาเนี่ยหลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตแรกบริเวณด้านหน้านะผมจะดูนะครับบริเวณตรงฐานนะครับตรงมุมฝั่งขวาตรงนี้นะอาจจะมีขีดนะครับยื่นออกมาบนพื้นเหรียญนะครับคมๆเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงฐานนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยตรงกลางนะจะมีเส้นแตกบนพื้นเหรียญคมๆลักษณะแบบนี้นะอันนี้ผมเอียงให้ดูนะครับผมลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณกระหนกนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยใต้เส้นลวดกระหนกนะครับจะมีเส้นแตกยื่นออกมานะครับคมๆเลยนะแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดนะครับกระหนกตรงมุมฝั่งขวานะครับบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกนะครับอยู่ใต้เส้นลวดนะครับคมๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นตำหนิในแม่พิมพ์เบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะแล้วเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับเส้นลวดใต้ฐานนะครับจะมีเส้นแตกเฉียงลงมานะแล้วพื้นฐานนะครับจะมีเส้นลวดนะครับนูนคมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณฐานนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงลงมาเล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะแล้วบริเวณตรงพื้นฐานเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นลวดนะครับนูนคมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับที่3ในการพิจารณาของผมนะแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับเส้นลวดกระหนกนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับยื่นออกมานะครับบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับกระหนกนะครับมุมฝั่งซ้ายเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับผมจะเป็นเส้นลวดกระหนกนะครับแล้วก็จะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดนะครับยื่นออกมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่4ในการพิจารณานะเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่5กันผมจะดูบริเวณอักขระตรงกลางนะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับยื่นออกมาบนพื้นเหรียญคมๆเลยนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงอักขระนะครับตรงกลางบริเวณตรงนี้นะครับผมเส้นลวดอักขระเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมแล้วบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับเห็นไหมอาจจะเป็นเส้นแตกคมๆลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมยื่นออกมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะเป็นองค์ประกอบนะครับในการพิจารณาจุดสังเกตที่5นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกัน บริเวณนะครับรูเจาะนะครับด้านหน้านะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับอันนี้ก็คือรูเจาะมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะรูเจาะด้านหน้านะครับก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันบริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะตึงนะครับมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับผมขอบด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบหนาๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเส้นลวดกระหนกนะครับก็จะเป็นเส้นลวดหนานูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมเม็ดไข่ปลาบริเวณตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเม็ดโดดเด่นขึ้นมาคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตรงพื้นนะครับมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณนะครับเส้นลวดตะแกรงของฐานนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดคมๆลักษณะแบบนี้พื้นเนี่ยก็จะเป็นรอยเหนอะๆตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับพื้นนะครับมุมล่างนะครับฝั่งขวานะครับผมลักษณะของพื้นเหรียญนะครับก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณใบหน้าของท่านนะบริเวณใบหน้าของท่านนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณลำตัวองค์พระนะลักษณะของลำตัวองค์พระนะครับผมก็จะเป็นพื้นตึงๆลักษณะแบบนี้นะครับผมจะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับผม จุดสังเกตที่ผมบอกนะครับบริเวณตรงนี้ก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับจุดสังเกตด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตแรกนะครับผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับบริเวณไม้ม้วนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมบริเวณไม้ม้วนเนี่ยเขาจะปั๊มตัวหนังสือแบนนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นลวดพื้นไม้ม้วนขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับไม้ม้วนนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยบริเวณตรงนี้พื้นไม้ม้วนนะครับเขาก็จะแบนลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเส้นลวดนะครับนูนขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับบนพื้นไม้ม้วนอีกทีหนึ่งนะลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกนะครับในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณตัวกอไก่ตรงกลางนะครับผมด้านในตัวกอไก่เนี่ยจะมีขีดหนาๆนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตัวกอไก่นะครับผมด้านในเนี่ยก็จะมีขีดหนาๆอีกทีหนึ่งนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างฝั่งขวานะครับบริเวณตัวชอช้างเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมแต่บริเวณหัวชอช้างเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กๆนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงตัวชอช้างนะครับมุมล่างฝั่งขวานะครับผมเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมแต่บริเวณตรงหัวชอช้างเนี่ยช่วงโค้งอยู่บริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นเส้นลวดเล็กๆนะครับคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับบริเวณวอแหวนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมตัววอแหวนเนี่ยเขาจะปั๊มแบนนะครับผมบริเวณดอเด็กเนี่ยเขาจะปั๊มนูนโดดเด่นขึ้นมานะแต่วอแหวนเนี่ยก็จะแบนลักษณะแบบนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตัววอแหวนนะครับมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับบริเวณตรงเนี้ยเขาจะปั๊มแบนนะครับผมแบนลงไปลักษณะแบบนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับจะแบนแบบนี้แต่ด้านข้างเห็นไหมครับบริเวณดอเด็กเนี่ยเขาจะโดดเด่นนะครับเป็นตัวหนังสือหนาๆนะครับโดดเด่นนูนคมขึ้นมานะแต่บริเวณตรงนี้นะครับเขาจะแบนนะครับราบลงไปกับพื้นเหรียญนะครับลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่4นะเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตัวพื้นรอเรือนะครับผมจะมีขีดนะครับบนพื้นขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตัวรอเรือนะครับผมบริเวณตรงพื้นเนี่ยจะมีขีดขึ้นมานะครับตรงพื้นรอเรืออีกทีหนึ่งนะครับผมเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะบริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่5ในการพิจารณาผมนะอาจจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกันบริเวณนะครับรูเจาะนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะแล้วผมจะพลิกนะครับรูเจาะมุมฝั่งขวานะครับผมลักษณะของรูเจาะเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญนะครับด้านบนเนี่ยก็จะเป็นพื้นผิวตึงๆนะครับมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะแล้วบริเวณตรงขอบนะครับผมก็จะเป็นขอบเรียบๆแบนๆลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับบริเวณนะครับตรงกลางนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะนะครับพื้นเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาตัวหนังสือนะครับผมก็จะเป็นตัวหนังสือนาๆนะครับจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับพื้นนะครับตรงมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระถึงที่นะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับผมตัวหนังสือตรงกลางนะบริเวณนะครับตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมคมเลยนะครับลักษณะนะครับคมนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับผมขอเน้นย้ำอีกทีนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตัวหนังสือนะครับมุมล่างตรงกลางนะครับผมแล้วเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับด้านข้างกันบริเวณนะครับด้านข้างนะครับหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะแล้วผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับมุมเฉียงนะครับด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะตัวตัดนะครับต้องจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผม ถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีนะครับผมบริการรับเช่านะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมฝั่งซ้ายนะครับผมตัวตัดนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะครับหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวานะ ลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตัวตัดนะครับผมตรงกลางนะถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่านะครับผมส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะอันนี้ก็คือมุมนะครับมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมลักษณะของตัวตัดเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ